อากาศร้อนจังเลยอ่ะ สั่งชาไข่มุกมากินดีกว่า เอ๊ะ แต่เมื่อวานก็เพิ่งกินไป วันนี้จะกินอีกเหรอ
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ ช่องที่เต็มไปด้วยข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพของคุณค่ะ เมืองไทยเป็นเมืองร้อนจริงๆนะคะเพื่อนๆ อาหารที่ถูกปากคนไทยก็หนีไม่พ้นของหวานๆเย็นๆแน่ๆเลย ชาไข่มุกก็เป็นหนึ่งในนั้นใช่ไหมคะ ยอมรับมาซะดีๆ แม่จ๋าก็เป็นคนนึงค่ะที่ชอบมากๆเลยกับการกินชาไข่มุก แต่ก็รู้นะคะว่ากินเยอะๆแล้วมันไม่ดี แต่บางทีมันก็ห้ามไม่ได้อะวันนี้แม่จ๋าจึงมีข้อมูลดีๆนะคะ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆฟังค่ะ กินชาไข่มุกยังไงไม่ทำลายสุขภาพนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนะคะ อยากให้เพื่อนๆทุกคนแชร์คลิปนี้ออกไปค่ะ แบ่งปันข้อมูลดีๆ ให้เพื่อนคนอื่นของเราได้ทราบข้อมูลในการดูแลสุขภาพนี้ด้วยนะคะ ถ้าแชร์กันแล้วเราก็ไปฟังกันเลย กินชาไข่มุกยังไงไม่ทำลายสุขภาพ ชาไข่มุกนะคะ ประกอบไปด้วย2ส่วนหลักๆนะคะ ก็คือส่วนที่เป็นไข่มุกกับส่วนที่เป็นน้ำชา บางคนก็ชอบกินน้ำชาอย่างเดียว ไม่เติมไข่มุกนะคะ แต่สำหรับแม่จ๋าเนี่ยขาดไข่มุกแล้วมันเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งเลยอะส่วนที่เป็นไข่มุกนะคะ ก็จะเป็นแป้งต้มให้แป้งนั้นสุก เสร็จแล้วก็เอาแป้งแช่ในน้ำเชื่อมค่ะ เวลาเราทานเม็ดไข่มุกเข้าไป มันจะมีรสชาติหวานด้วยใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะ เขาเอาแป้งที่ต้มแล้วไปแช่ในน้ำเชื่อมนะคะ และอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เป็นน้ำชาค่ะ น้ำชาก็แล้วแต่นะคะว่าเราจะชอบชาแบบไหน แต่ที่แน่ๆในน้ำชานั้นเติมน้ำเชื่อมลงไปด้วยค่ะ ได้น้ำเชื่อมจากน้ำชา ได้น้ำเชื่อมที่แช่ไข่มุกด้วยนะคะ และในไข่มุกประมาณ 30 กรัม ให้พลังงานประมาณ 100 แคลอรี่ เทียบเท่ากับข้าว 1 ทัพพีเลยนะคะชานมไข่มุก 1 แก้วนะคะ ให้พลังงานประมาณ 350-400 กิโลแคลอรี่ หรือเทียบเท่ากับก๋วยเตี๋ยว 1 ชามเลยนะคะ เท่ากับอาหาร 1 มื้อเลยค่ะ หนึ่งแน่ๆเลยนะคะโรคอ้วนค่ะ ไขมันเกาะตับ โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคเบาหวาน และอาจจะลามไปถึงมะเร็งทางเดินอาหารได้ด้วยนะคะ แต่จะให้เลิกกินชานมไข่มุกเลย มันก็อาจจะทำร้ายจิตใจกันเกินไปหน่อยนะคะ เพราะแม่จ๋าเองก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบมากๆ ด้วยความชอบของเรา แม่จ๋าจึงหาวิธีกินชานมไข่มุกยังไงนะสบายใจไม่ทำร้ายสุขภาพ ข้อหนึ่งเลยนะคะ อันนี้สำคัญมากๆ สั่งแบบหวานน้อยค่ะ หลายๆคนนะคะ อาจจะรู้สึกว่าการทานของหวานแล้วไม่หวานเนี่ย มันจะอร่อยไปได้ยังไง แต่เชื่อเถอะค่ะ ถ้าเพื่อนๆลองปรับลดน้ำตาลลงนะคะ ปรับให้ร่างกายเริ่มชิน เพื่อนๆจะรู้เลยว่า การทานของหวานไม่จำเป็นต้องทานหวานมากๆ ก็อร่อยนะคะ เริ่มต้นนะคะ ปรับจากหวานลดลงเหลือ 50% พอร่างกายเริ่มชิน ค่อยๆลดลงเหลือ 30% ลองดูค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะคะ ไม่จำเป็นต้องหักดิบซะทีเดียว แล้วเดี๋ยวร่างกายก็จะเรียนรู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องทานหวานขนาดนั้นก็ได้ ลดขนาดไซส์ของแก้วลงค่ะ ชานมไข่มุกหลายๆเจ้าก็จะมีไซส์ให้เราเลือก S M L บางทีราคามันก็ไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่ การรู้สึกว่าเพิ่มเงินอีกนิดหน่อย แต่ได้ของมาอีกตั้งเยอะเนี่ยทำให้เรารู้สึกเหมือนได้กำไร ได้กำไรทางปริมาณ แต่ขาดทุนด้านสุขภาพ มันก็ไม่โอเคนะคะ กินแค่พอหายอยากค่ะ เลือกไซส์ที่เล็กที่สุด 1 นะคะ เพื่อสุขภาพของเรา 2 ยังประหยัดเงินในกระเป๋าของเราด้วยนะคะ เปลี่ยนจากไข่มุกที่ทำจากแป้ง เป็นไข่มุกที่ทำจากบุกค่ะ เม็ดมุกที่ทำจากหัวบุกให้พลังงานน้อยกว่ามุกที่ทำจากแป้งถึง 3 เท่าเลยนะคะ จำกัดการกินค่ะ ใครที่เคยกินชาไข่มุกทุกวัน ค่อยๆ ปรับตัวเองให้ลดปริมาณลงค่ะ อาจจะเหลือวันเว้นวัน กรมอนามัยแนะนำแล้วว่าไม่ควรกินชาไข่มุกเกินสัปดาห์ละ 1 แก้วค่ะ ลดความหวานจากแหล่งอื่นนะคะ เมื่อเราทานชาไข่มุกแล้ว เราก็ไม่ควรจะรับประทานของหวานอย่างอื่นอีก เช่น ขนมหวาน น้ำอัดลม เบเกอรี่ น้ำผลไม้ หรือผลไม้ที่มีรสหวานนะคะ เพราะการกินชานมไข่มุกทำให้เราได้รับน้ำตาลเกินในแต่ละวันอยู่แล้ว หากเราดื่มน้ำอัดลม น้ำหวาน หรือกินน้ำผลไม้เพิ่มเข้าไปอีก ก็ยิ่งเป็นการเพิ่มปริมาณน้ำตาลที่บริโภคต่อวันเพิ่มเข้าไปอีกค่ะ ไม่กินชาไข่มุกแทนอาหารมื้อหลักนะคะ เพื่อนๆหลายคนคงเคยมีความคิดแบบนี้ใช่ไหมคะ รู้อยู่แก่ใจอะชานมไข่มุกให้พลังงานเยอะ งั้นวันนี้กินชานมไข่มุกแทนข้าวแล้วกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องมากๆเลยนะคะ เพราะจะทำให้ไม่อยู่ท้อง อิ่มแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หิวอีก พอหิวแล้วก็ไปหาอย่างอื่นกินนะคะ ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงของการได้รับพลังงานส่วนเกิน ดังนั้นนะคะ ก่อนที่จะเลือกกินชานมไข่มุก เราควรกินอาหารมื้อหลักให้อิ่มก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่อยถามตัวเองว่ายังอยากกินชาไข่มุกอยู่หรือเปล่า ถามตัวเองก่อนซื้อชาไข่มุกนะคะ ว่าที่ซื้อนั้นเป็นเพราะกระหายน้ำหรือแค่อยากกันแน่ ถ้าเป็นเพราะกระหายน้ำนะคะ ควรดื่มน้ำเปล่าก่อนค่ะ แต่ถ้าอยากกินก็กินเถอะ แต่อย่าลืมทำตามข้อ 1 ถึงข้อ 6 ที่ผ่านมานะคะ และมีอีกข้อหนึ่งค่ะ พยาบาลแม่จ๋าแถมให้นะคะ ข้อนี้เป็นอะไรที่ฮาฮาอย่าซีเรียสนะคะ เขาแชร์กันมาในโลกโซเชียลค่ะ มีบางคนนะ อยากเลิกกินชาไข่มุกมากเลย ทำยังไงดี หลอกตัวเองก็ได้ ตัดสติกเกอร์สีดำๆคล้ายๆรูปเม็ดมุกนะคะ มาติดที่แก้วน้ำทำให้ตัวเองรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันก็กินชาไข่มุกไปแล้วนะ ฮ่าฮ่าขำๆนะคะ เผื่อใครจะนำไปใช้ค่ะ เพื่อสุขภาพในระยะยาวแล้ว คิดไต่ตองดีๆก่อนซื้อชานมไข่มุกมากินนะคะทำตามข้อ 1 ถึงข้อ 7 ข้อใดข้อหนึ่งก็ยังดีค่ะ กินชาไข่มุกแบบมีความสุขสุขภาพดีนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามช่องพยาบาลแม่จ๋าไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอให้พวกคุณทุกคนสุขภาพแข็งแรง บ๊ายบาย